นี่มันยังอยู่ได้เลย
สวัสดีครับ วันนี้เป็น exongas Version นะครับ ไอ บี สามจุดศูนย์ ขีดหนึ่งศูนย์ เป็นชุด หก สูบนะครับ วันนี้ได้ทำการติดตั้งกับ เครื่องยนต์ หนึ่ง เจ แซด วี วี ที ไอ เกียร์ หก สปีด เดี๋ยวผมจะอธิบายหน้าโปรแกรมเบื้องต้นดูก่อนนะครับ แรกก็คือหน้า Display Display นี้นะครับ จะมีค่า Map Gas Pressure นะครับ อุณหภูมิหม้อต้มนะครับ อุณหภูมิแก๊ส แล้วก็ ค่า lambda หนึ่งและ lambda สอง แล้วก็มีวัดรอบนะครับ มีค่า T Injection Petro แล้วก็ T Injection Gas นะครับ มีสวิตช์ ปุ่มกดแก๊สนะครับ ค่า ของ อาร์ พี เอ็ม นะครับ ด้านล่าง power กำลังงานที่ได้นะครับ แล้วก็ T gas T reducer map P gas lambda หนึ่ง lambda สอง นะครับ หน้าที่สอง หน้านี้นะครับจะแจ้งสัญญาณดูการรอบ อาร์ พี เอ็ม นะครับ สัญญาณหัวฉีดน้ำมัน หัวฉีดแก๊ส สัญญาณ map นะครับ สัญญาณแก๊ส pressure gas lambda หนึ่ง และ lambda สอง เราสามารถดูได้ และสามารถ record ได้นะครับ ส่วนหน้าที่สามนะครับ เป็นหน้าเซนเซอร์ เซนเซอร์นี้เป็นหน้าที่จะตั้งค่าเซนเซอร์ต่างๆ เช่นการเปิดใช้งาน lambda หนึ่ง lambda สอง เป็นประเภทไหน กับเลือกได้ดังศูนย์ถึงหนึ่ง ศูนย์ถึง ศูนย์จุดแปด โวลต์ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดหก โวลต์ ศูนย์ถึงห้า โวลต์ และ ห้าถึงห้าถึงศูนย์ โวลต์ นะครับ lambda สอง ก็เหมือนกันนะครับ ส่วน Temperature นะครับ แก๊ส T gas ก็จะเป็นค่า สิบ กิโลโอห์มนะครับ เลือกได้หลายค่า เราใช้ตัวไหนก็ต้องให้ค่าที่ตรงนะครับ เซ็นเซอร์น้ำที่หม้อต้มเหมือนกันครับ ส่วนสัญญาณ อาร์ พี เอ็ม นะครับ เวอร์ชันนี้จะมีต้องจำเป็นต้องต่อสายสัญญาณวัดรอบนะครับ มันเลือกได้คือสัญญาณ on นะครับ หรือสัญญาณคอย สัญญาณ on จะเป็นตัวนี้นะครับ คอยวิ ส่วนสัญญาณลบคอยก็จะเป็นคอย standard นะครับ Type of pressure sensor นะครับ มีทั้ง differential และ absolute นะครับ ที่มากับ ซอฟต์แวร์ก็จะเป็นตัว absolute ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ตั้งค่านะครับ K gas นะครับ มีค่า K gas ใช้ exongas ศูนย์ เก้า สิบ เก้า สิบ ศูนย์ แบบกลับทางนะครับ หนึ่งร้อยสิบ โอห์มนะครับ มีหลายแบบที่เราเลือก ส่วนหัวฉีดนะครับ เลือกตั้งแต่ exongas Matrix นะครับ Matrix เอช ดี Matrix เอ็กซ์ เจ นะครับ Keihin ก็ใช้ได้ หรือจะใช้ Type สาม โอห์ม หรือ หนึ่ง โอห์มนะครับ หรือ Generic ครับ ส่วนที่ผมใช้ตอนนี้ก็จะเป็น Type สาม โอห์ม ไม่ได้ใช้ Exxon นะครับ ชุดทดสอบชุดนี้ หน้าตั้งค่านะครับ ชุด หก สูบนะครับ ที่ติดตั้งจะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ จำนวน หก สูบ ตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ Minimum Impulse การตัดสัญญาณรบกวนนะครับ หนึ่งจุดแปด millisec เปลี่ยนแก๊สที่นะครับ เก้าร้อย รอบ ครับ เปลี่ยนที่อุณหภูมินะครับ สามสิบห้า องศาขึ้นไป นะครับ สัญญาณเตือน booster ใช้ไหมนะครับ ใช้ก็เปิด นะครับ การแจ้งแจ้งเตือนชั่วโมงการทำงานของระบบแก๊สถ้าเราต้องการ ครับเราก็คลิกไปนะครับ ระบบแก๊สก็จะเป็น แอล พี จี นะครับ Ignition นะครับ ตัวนี้นะครับ มันมีแบบกรุ๊ปหรือแบบ เอส เอฟ ไอ นะครับ เราต้องเลือก เราสังเกตที่ตัววัดรอบนะครับ ถ้าเราเลือกตรงนะครับ มันก็จะวัดรอบก็จะตรงนะครับ เป็นเหมือนกับตัวหารในโปรแกรมทั่วไปนะครับ ตัวนี้สัญญาณการฉีดเป็นแบบ sequence นะครับ Overlap time ช่วงเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็นศูนย์ millisec อยู่ยังไม่ได้ตั้ง ตัว Rest Gas Caution นะ ตัวนี้ผมยังไม่ใช้ ไม่ใช้ ใช้เป็นตัว Disable นะครับ ตัวหน้า Gas Ito ตัวนี้นะครับ สามารถตั้ง Idle Speed ที่ต่ำกว่า ที่เราต้องการตั้งไว้เนี่ยให้เป็นกลับมาเป็นน้ำมันได้นะครับ แล้วก็ กลับไปเป็นแก๊สเมื่อรอบสูงนะครับ ตัดสัญญาณ High Speed นะครับ ช่วง kick down ให้เป็นแก๊สให้เป็นน้ำมันนะครับ ถอนจาก kick down ก็เป็นแก๊สได้หน่วงเวลาการตั้งค่า gas pressure นะครับ กลับมาเป็น น้ำมันนะครับตั้งไว้ที่ประมาณหกสิบกิโลปาสกาลหรือหกสิบห้ากิโลปาสกาลก็ได้ครับ อุณหภูมินะครับให้กลับมาเป็นน้ำมันนะครับ ผมก็ตั้งไว้ที่ยี่สิบองศานะครับ หรือป้องกันลักษณะน้ำรั่วนะครับ ตอนแรกขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ